ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mushroom Spoil กลับมาอีกครั้งนะครับกับการสรุปภาพยนตร์ ในวิดีโอนี้เราจะมาสรุปภาพยนตร์อาชญากรรมระทึกขวัญเรื่องหนึ่งจากปี 2025 นะครับ กับภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า Night Always Comes ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขและก็เป็นวันที่ดีนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราเข้าสู่เนื้อเรื่องกันเลยดีกว่า ภาพยนตร์เรื่องนี้เริ่มต้นด้วยตัวเอกของเราที่ชื่อว่าลิเนต ตื่นขึ้นมาฟังข้อความเสียงจากผู้หญิงคนหนึ่งที่ขอให้เธอโทรกลับเพื่อพูดคุย เกี่ยวกับยอดเงินกู้ที่ค้างชำระนะครับ ถ้าลิเนตไม่ตอบกลับเร็วๆนี้ เรื่องอาจจะบานปลายไปถึงทีมยึดทรัพย์ อย่างไรก็ตามนะครับลิเนตไม่ได้ตอบกลับจริงๆด้วย แต่กลับไปปลุกพี่ชายของเธอ เคนนี่ ซึ่งเป็นดาวน์ซินโดรมนะครับ เธอยังปลุกแม่ของเธออีกด้วย ดอริน และก็เตือนว่าพวกเขามีนัดตอนบ่าย2โมงครึ่งเพื่อเซ็นเอกสารบ้านในวันนี้ เธอย้ำเตือนแม่นะครับว่าถ้าพวกเขาไม่จ่ายเงินล่วงหน้าเนี่ยพวกเขาจะถูกไล่ออก และก็ขอให้แม่หยิบเช็คมาให้ระหว่างทาง แต่ดอรินดูเหมือนว่าจะไม่กังวล และแทบจะไม่สนใจสิ่งที่ลูกสาวของเธอกำลังพูดถึง หลังจากเตรียมตัวเสร็จแล้วนะครับ พี่น้องก็ออกจากบ้านไป และพวกเขาก็รู้สึกตื่นเต้นมากกับวันสำคัญในวันนี้ลิเนตมีความสุขเพราะว่าเมื่อพวกเขามีชื่อในทรัพย์สินแล้ว บริการสังคมจะไม่สามารถพาเคนไปได้อีก หลังจากนั้นไม่นานลิเนตก็มาถึงที่ทำงานของเธอนะครับ ซึ่งเป็นร้านเบเกอรี่ และเธอก็เริ่มทำงาน ในขณะที่เคนนี่แค่นั่งรอเธอ ในช่วงบ่ายเธอก็เข้าเรียนที่มหาวิทยาลัย โดยมีพี่ชายของเธอเนี่ยมาด้วยอีกครั้งหนึ่ง แต่เคนนี่บอกว่าครูดูเหมือนฮิลลารีคลินตันซึ่งทำให้ทั้งสองคนถูกไล่ออกจากห้องเรียน แม้ว่าจะเจออุปสรรคลิเนตก็ไม่ยอมแพ้ และไม่มีอะไรมาทำลายวันดีๆของเธอนะครับ และเธอยังคงตื่นเต้นเพราะว่าวันนี้เนี่ยพวกเขาจะได้บ้านแล้ว ต่อไปนะครับ พี่น้องก็ไปพบกับเจ้าของบ้านคนปัจจุบันเดวิดและทนายความของเขา ปรากฏว่าเนื่องจากความสัมพันธ์ที่ดีของพ่อเขากับครอบครัวของลิเนตเดวิดก็ให้ส่วนขยายหลายอย่างแก่พวกเขานะครับ และยังมีราคาพิเศษอีกด้วย จากนั้นเขาก็อธิบายว่าดอรินก็ต้องร่วมลงนามในเอกสารสำคัญกู้เงินด้วย และขอให้เธอรีบทำให้เสร็จ เพราะว่าเขากำลังรีบ และลิเนตก็รับรองกับเขานะครับว่าแม่ของเธอเนี่ยจะมาถึงในไม่ช้า และก็โทรหาแม่ทันที แต่ก็เกิดสิ่งที่น่าตกใจขึ้นนะครับ ก็คือดอรินกลับตอบว่าเธอไม่ไปแล้ว และเธอก็ไม่มีเหตุผลใดๆด้วยก่อนที่จะวางสายไป ด้วยเหตุนี้นะครับลิเนตที่ทุกข์ใจจึงกลับบ้านพร้อมกับพี่ชายของเธอ และก็เริ่มเสียสติ หลังจากนั้นไม่นานดอรินก็มาถึงนะครับและลิเนตก็ตกใจที่เห็นว่าแม่ของเธอซื้อรถใหม่ เธอโกรธมากๆนะครับเมื่อรู้ว่าดอรินจ่ายค่ารถโดยใช้เงิน 25,000 ดอลลาร์ที่ควรจะเป็นเงินดาวน์สำหรับบ้าน แต่ดอรินแย้งว่ายังไงมันก็เป็นเงินของเธอและเธอมีสิทธิ์ที่จะทำอะไรก็ได้หลังจากทำงานหนักมาทั้งชีวิต ตอนนี้ลิเนตเริ่มตื่นตระหนกนะครับเมื่อรู้ว่าพวกเขากำลังจะกลายเป็นคนไร้บ้านเธอบอกว่าพวกเขาเนี่ยยังสามารถแก้ไขได้ เพราะว่าเธอได้รับขยายเวลาจากเดวิดไปจนถึงวันพรุ่งนี้แล้ว แต่ดอรินผู้เป็นแม่แย้งว่าบ้านเนี่ยมันแย่อยู่แล้วและไม่ยอมคืนรถด้วยความสิ้นหวังนะครับลิเนตพยายามแย่งกุญแจรถแต่ดอรินก็ห้ามเธอเอาไว้ และตัดสินใจพาเคนนี่ไปนั่งรถเล่นในรถใหม่ เมื่อเห็นดังนั้นนะครับลิเนตที่เสียใจมากๆสาบานว่าจะหาเงิน 25,000 ดอลลาร์ด้วยตัวเองแต่แม่ของเธอไม่สนใจและก็ขับรถออกไปจากที่นั่น ประมาณ 6:12 น.ครับลิเนตก็มาถึงที่ทำงานที่2ของเธอซึ่งเธอทำงานเป็นบาร์เทนเดอร์นะครับจากนั้นเธอก็โทรหาเดวิดเพื่อขอโทษสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ และก็ขอให้ขยายเวลาออกไปอีกสักแค่วันเดียว แต่น่าเสียดายที่คราวนี้เนี่ยเขาปฏิเสธที่จะให้ความร่วมมือนะครับและก็ประกาศว่าถ้าเธอไม่จ่าย 25,000 ดอลลาร์ภายใน 9 โมงเช้าวันพรุ่งนี้แล้วก็เธอจะเสียบ้าน ด้วยความสิ้นหวังนะครับลิเนตโทรหาผู้ชายที่ชื่อสกอตและก็ขอให้เขาไปพบกันที่ประจำ ซึ่งเขาก็ตกลงนะครับ และต่อมาเมื่อประมาณ 1:14 น.เธอก็มาถึงที่หน้าอาคารหรูแห่งหนึ่ง เธอรีบเปลี่ยนเสื้อผ้าและก็แต่งหน้าก่อนที่จะเข้าไปข้างใน เธอได้ไปพบกับสกอตและในไม่ช้าก็เป็นที่ชัดเจนครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเธอเป็นผู้หญิงขายบริการและเขาเป็นหนึ่งในลูกค้าของเธอ เขาประหลาดใจว่าทำไมเธอถึงโทรมาอย่างกระทันหันและลิเนตก็อธิบายสถานการณ์ที่เลวร้ายของเธออย่างประมาท พร้อมทั้งอ้อนวอนให้เขาให้เธอยืม 25,000 ดอลลาร์อย่างเร่งด่วน เมื่อได้ยินดังนั้นสกอตก็ระเบิดเสียงหัวเราะออกมาและก็บอกกับเธอว่าปัญหาของเธอเนี่ยเป็นแค่เรื่องเล็กน้อยสำหรับเขามาก เขาบอกว่าเขาชอบเธอและทั้งสองก็สนุกสนานกัน และเขาก็บอกว่าเขาไม่ต้องการอะไรมากไปกว่านั้นแล้วลิเนตรู้สึกสิ้นหวังอย่างมากนะครับแต่เธอก็ตกลงที่จะนอนกับเขาอยู่ดีโดยหวังว่าจะได้เงินมาบ้างซึ่งทั้งสองก็มุ่งหน้าไปยังห้องพักในโรงแรมและก็มีความสัมพันธ์กัน หลังจากเสร็จกิจนะครับสกอตก็จ่ายเงินให้เธอ 1,000 ดอลลาร์ซึ่งเป็น2เท่าของจำนวนปกติ แล้วก็เดินจากไปนะครับ แต่ในไม่ช้าลิเนตก็สังเกตเห็นว่าเขาลืมกุญแจรถไว้และก็เกิดความคิดขึ้นมา เธอรีบลงบันไดไปเพื่อขึ้นรถของเขาก่อนที่จะขับรถออกไปจากที่นั่น จากนั้นลิเนตก็ได้รับข้อความเสียงจากสกอตซึ่งถามว่าเธอเห็นกุญแจรถของเขาหรือไม่ แต่เธอไม่สนใจเขานะครับ หลังจากนั้นไม่นานเธอก็ทิ้งรถไว้ในที่ที่เงียบสงบของเมืองที่หนึ่ง และก็กลับไปที่โรงแรมเพื่อเอารถของตัวเอง จากนั้นลิเนตก็ได้รับข้อความเสียงอีกครั้งหนึ่งจากสกอต ซึ่งครั้งนี้เนี่ยเขาโกรธมากๆ เขารู้ว่าเธอขโมยรถของเขาไป และเรียกร้องให้เธอโทรหาเขาทันที แต่เธอเพิกเฉยต่อเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ประมาณ 3 ทุ่ม 24 ลิเนตก็มาถึงอพาร์ตเมนต์ของกอเลียเพื่อนเก่าของเธอ ซึ่งเป็นผู้หญิงขายบริการด้วยกันครับ กอเลียอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์หรูหราและดูเหมือนว่าจะได้รับผลประโยชน์จากการเป็นภรรยาน้อยของชายผู้ร่ำรวย ซึ่งกอเลียกำลังเตรียมตัวจะออกไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะครับ ลิเนตจึงไม่รอช้าแล้วก็เล่าถึงสถานการณ์ที่สิ้นหวังของเธอ และเธอรีบขอเงิน 3,000 ดอลลาร์ที่กอเลียเคยค้างเธอไว้ตั้งแต่ตอนที่เธอประกันตัวออกจากคุกเมื่อ 6 เดือนก่อน อย่างไรก็ตามนะครับ กอเลียอ้างว่าเธอไม่มีเงินมากขนาดนั้น และยังกล่าวหาว่าลิเนตเนี่ยแย่งชิงสกอตไปจากเธอด้วยซ้ำไป แต่ลิเนตไม่ยอมฟังคำปฏิเสธนั้นนะครับ ลิเนตต้องการเงินให้ได้ เพราะอธิบายว่าหน่วยงานรัฐบาลเนี่ยจะพาเคนนี่ไปถ้าพ่อเธอไม่มีบ้าน หลังจากที่คะยั้นคะยอนะครับ กอเลียก็รู้สึกเห็นใจขึ้นมาบ้าง แล้วก็หยิบเงิน 500 ดอลลาร์ออกมาจากตู้เซฟดิจิตอลของแฟนหนุ่ม เธอก็บอกว่าแฟนของเธอเนี่ยจะฆ่าเธอจริงๆ ถ้าหากเขารู้ว่าเธอขโมยเงินไป แต่ลิเนตตอบรับอย่างน่าประหลาดใจและก็ถามว่าเธอขออยู่ต่อที่นี่อีกสักครู่หนึ่งได้ไหม ซึ่งกอเลียก็ตกลงโดยที่ไม่ลังเลนะครับ แล้วก็ส่งกุญแจบ้านให้กับเธอเพื่อล็อกประตูก่อนที่จะออกจากอพาร์ตเมนต์นี้ไป แต่ทันทีที่กลอเลียออกไป ลิเนตก็เข้าไปที่ตู้เซฟและพยายามปลดล็อกโดยใช้รหัสสุ่ม แต่ก็ไม่สำเร็จนะครับ ประมาณ 4 ทุ่ม 16 นาที เธอมาถึงหน้าบาร์ที่เธอทำงานอยู่ และก็เข้าไปหาเพื่อนร่วมงานของเธอคนหนึ่งที่ชื่อว่าโคดี้ ซึ่งเพิ่งเลิกงานเหมือนกัน ลิเนตอธิบายว่าเธอเคยใส่เงินไว้ในตู้เซฟเมื่อนานมาแล้ว แต่ตอนนี้เธอลืมรหัสไปแล้ว และเธอก็ใส่รหัสผิดไปแล้วถึง 3 ครั้งทำให้มันล็อก เธอขอให้เขาช่วยเธอนะครับ เพราะเธอต้องการเงินด่วนในค่ำคืนนี้ โคดี้สงสัยว่าทำไมเธอถึงมาหาเขา ดังนั้นลิเนตจึงเปิดเผยอย่างประหม่าว่าเจ้านายของเธอได้แจ้งให้เธอทราบเกี่ยวกับอดีตที่ไม่โปร่งใส สิ่งนี้ทำให้โคดี้ขุ่นเคือง แต่เขารู้สึกเหมือนกับว่าสถานการณ์ทั้งหมดนี้มันดูน่าสงสัย ดังนั้นเขาจึงปฏิเสธและก็เดินจากไปนะครับ แต่ลิเนตก็หยุดเขาเอาไว้อีกครั้ง และเสนอ 200 ดอลลาร์สำหรับงานนี้ เมื่อได้ยินดังนั้น โคดี้ก็คิดอยู่สักครู่หนึ่ง และในที่สุดก็ตกลงที่จะช่วย แต่มีเงื่อนไขว่าเขาจะต้องได้รับเงิน 400 ดอลลาร์ก่อน หลังจากนั้นไม่นานครับทั้งสองก็มาถึงที่อพาร์ตเมนต์ของกลอเลีย ซึ่งลิเนตได้แสดงตู้เซฟดิจิตอลให้กับโคดี้ดู แต่โคดี้ไม่เชื่อนะครับว่าเธออาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ที่หรูหราแห่งนี้ และเขาก็ไม่เชื่อด้วยว่าตู้เซฟนั้นเนี่ยเป็นของเธอ จากนั้นโคดี้ก็คะยั้นคะยอให้เธอพูดความจริง และในที่สุดลิเนตก็สารภาพกับเขาว่า มันเป็นตู้เซฟของแฟนหนุ่มเพื่อนของเธอ ตอนนี้เขาก็ลังเลที่จะช่วยเธอแล้วนะครับ แต่เมื่อลิเนตอธิบายว่ามันทำเพื่อครอบครัวของเธอ และก็อธิบายว่าเธอกำลังสิ้นหวังแค่ไหน เขาก็ตกลงอย่างไม่เต็มใจนะครับ จากนั้นโคดี้ก็อธิบายว่าวิธีเดียวที่จะเปิดตู้เซฟแบบนี้ได้เนี่ย ก็คือต้องเจาะมันเท่านั้น แต่พวกเขาทำที่นี่ไม่ได้ เพราะมันจะเสียงดังเกินไป เพราะเขาเนี่ยจะต้องติดต่อคนรู้จักของเขา และก็เรียกเงิน 800 ดอลลาร์สำหรับงานนี้ ซึ่งลิเนตก็ตกลงที่จะจ่ายนะครับ และตอนนี้ก็ประมาณ 5 ทุ่ม 24 แล้วนะครับ เพราะเขาก็ใช้ของที่ใช้ในบ้าน 2-3 ชิ้น คลุมตู้เซฟเพื่ออำพราง และก็จัดการนำมันออกมาจากอาคารอย่างระมัดระวัง หลังจากนั้นไม่นานพวกเขาก็มาถึงที่บ้านหลังหนึ่ง และก็ได้พบกับดรู เพื่อนที่น่าสงสัยของโคดี้ และคานน้องชายที่ติดยาของโคดี้ด้วย เมื่อดรูพบว่าทุกอย่างมันน่าสงสัย เขาก็เรียกร้องว่ามีอะไรอยู่ในตู้นิรภัยนี้กันแน่ ลิเนตก็เลยบอกว่ามันเป็นเพียงแค่เงินเท่านั้น จากนั้นดรูก็พยายามงัดมันออกมาโดยการเจาะ แต่มันก็พิสูจน์ได้ว่ายากกว่าที่เขาคิดเอาไว้มาก ในที่สุดเขาก็หันมาใช้ค้อนและก็จัดการทุบตู้เซฟให้เปิดออก อย่างไรก็ตามดวงตาของดรูเบิกกว้างด้วยความตกใจนะครับ เมื่อเขาเห็นว่าตู้เซฟไม่ได้มีเพียงแค่เงิน แต่ยังมีทั้งยาเสพติดและนาฬิกาโรเล็กหลายเรือนด้วยกัน ตรงนี้เขาก็รู้ว่ามันไม่ได้เป็นของลิเนตแน่นอน และก็โวยวายใส่โคดี้ที่ทำให้เขาเดือดร้อน จากนั้นลิเนตก็เรียกร้องเงิน แต่ดรูปฏิเสธและกระชากคอของเธอ พร้อมบอกให้เธอเนี่ยพูดความจริงทั้งหมดมา ดังนั้นหญิงสาวที่หวาดกลัวจึงพูดออกมาในที่สุดนะครับว่าตู้เซฟเนี่ยเป็นของแฟนหนุ่มรวยๆของเพื่อนเธอ เมื่อเห็นสถานการณ์ของเธอแล้ว โคดี้ก็เข้ามาแทรกแซงและก็ทะเลาะวิวาทกันอย่างรุนแรงกับดรู ในระหว่างความวุ่นวายนะครับลิเนตก็จัดการยัดเงินและยาเสพติดทั้งหมดลงในกระเป๋าของเธอ คานก็พยายามหยุดเธอเอาไว้ แต่เธอก็ตีเขาด้วยของหนักทำให้เขาล้มลงและบาดเจ็บบนพื้น ดรูรีบเข้าไปช่วยเหลือน้องชายทันทีนะครับทำให้ลิเนตเนี่ยมีโอกาสหนีออกจากบ้าน ต่อมาไม่นานโคดี้ก็ขับรถมาหาเธอ ทั้งสองก็รีบขับรถออกไปทันทีก่อนที่ดรูจะตามทัน หลังจากนั้นไม่นานพวกเขาก็มาจอดรถข้างทางลิเนตบอกโคดี้ว่าแฟนของเพื่อนเธอเนี่ยเป็นนักการเมือง และเขาคงไม่แจ้งความหรอกเพราะว่ามีเรื่องยาเสพติดด้วย จากนั้นเธอจึงนับเงินจากตู้เซฟ และพบว่ามีราวๆ 19,000 ดอลลาร์ หมายความว่าเธอยังขาดอีก 4,000 ดอลลาร์นะครับ ดังนั้นเธอจึงถามโคดี้ว่ามีใครสนใจซื้อรถมอเตอร์ไซค์เดสไหม และเปิดเผยว่ามันเป็นของผู้ชายอีกคนหนึ่ง ในเมื่อมันเป็นรถของภรรยาของผู้ชายคนนั้น เขาคงไม่แจ้งความหรอก ไม่งั้นเขาคงต้องอธิบายให้ภรรยาของเขาฟังว่าใครขโมยมันไปตั้งแต่แรก เมื่อได้ยินดังนั้นนะครับโคดี้ก็บอกว่าเขาเต็มใจจะให้เงินเธอ 4,000 ดอลลาร์และจะซื้อรถมอเตอร์ไซคันนั้นถ้าเป็นของจริง แต่ลิเนตก็สงสัยนะครับว่าเขามีเงินมากมายขนาดนั้นจริงหรือ และก็ขอให้เขาเนี่ยเอาเงินสดออกมาให้ดูก่อน ทันใดนั้นลิเนตก็ได้รับข้อความเสียงด้วยความโกรธจากแม่ของเธอนะครับ ซึ่งแม่ของเธอบอกว่าเคนนี่เนี่ยยังอยู่ที่บ้านข้างๆ และจะให้ลิเนตไปรับเขาทันที เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นเวลางานของแม่นะครับ ก็คือ 1:15 น.แล้ว เธอก็เลยรีบไปรับพี่ชายของเธอ แล้วก็ขอโทษเพื่อนบ้านด้วยนะครับ อธิบายว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่วุ่นวายอย่างน่าเหลือเชื่อ ต่อมาพวกเขาก็ไปจอดรถที่หน้าบ้านของโคดี้ที่ซึ่งเขารีบเข้าไปข้างในแล้วก็กลับออกมาพร้อมกับเงินสด ต่อไปนะครับลิเนตก็แนะนำน้องชายของเธอกับโคดี้และพวกเขาทั้ง3คนก็ออกเดินทางไปด้วยกัน สิ่งนี้ก็ทำให้ลิเนตเชื่อใจในที่สุดครับ เธอจึงนำเขาไปยังจุดที่เธอทิ้งรถก่อนหน้านี้ แต่น่าเสียดายนะครับ พอพวกเขาเห็นรถโคดี้ก็เผยธาตุแท้ออกมา บอกว่าเขาจะไม่จ่าย 4,000 ดอลลาร์สำหรับรถที่ขโมยมา ซึ่งมีแต่จะนำปัญหามาให้เขา และเขาก็บอกนะครับว่าลิเนตเนี่ยยังไม่ได้ให้เงิน 800 ดอลลาร์ที่สัญญาไว้สำหรับสิ่งที่เขาเจอในวันนี้ พอมาถึงตรงนี้นะครับลิเนตก็รู้นะครับว่าโคดี้เนี่ยไม่มีเงิน 4,000 ดอลลาร์ด้วยซ้ำไป และเงินที่เขาจะให้เธอดูเนี่ยเป็นเพียงแค่แบงค์ปลอมเท่านั้นนะครับ ตอนนี้เขาเรียกร้องเงินที่ขโมยมาครึ่งหนึ่ง ซึ่งแน่นอนนะครับว่าลิเนตปฏิเสธที่จะให้เขา เพราะว่าเธอต้องการมันสำหรับบ้าน สิ่งนี้ทำให้โคดี้โกรธมากๆ เขาจึงกระโจนเข้าใส่เธอเพื่อแย่งกระเป๋า ในขณะที่เคนนี่เริ่มตื่นตระหนกและกรีดร้องอยู่ข้างเบาะหลัง ในที่สุดครับ โคดี้ซึ่งแข็งแรงกว่าก็แย่งกระเป๋าจากลิเนตและเริ่มเดินหนีไป แต่ด้วยความสิ้นหวังและความรู้สึกที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ เธอจึงขับรถชนเขาทันที เธอคว้าท่อนเหล็กจากพื้นแล้วก็วิ่งไล่ตามเขาไป เหตุการณ์นี้ก็ทำให้โคดี้บาดเจ็บสาหัสครับ ลิเนตจึงเข้าไปหาเขาและก็คว้ากระเป๋าที่เต็มไปด้วยเงิน ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องนี้เกิดขึ้นครับ แต่เธอก็ยังคงรู้สึกแย่ๆกับโคดี้ที่คอยช่วยเหลือเธอมาก่อน ดังนั้นเธอจึงโยนกุญแจให้กับเขา แล้วก็ขับรถออกไปกับพี่ชายของเธอ มาจนถึงตอนนี้ก็ประมาณ 2:58 น.แล้วนะครับ สองพี่น้องก็ขับรถไปยังสถานที่ใหม่ที่ลิเนตได้พบกับชายชราที่ชื่อว่าทอมมี่ เธอโชว์กระเป๋าที่เต็มไปด้วยยาให้กับเขา แล้วก็ขายให้เขานะครับ และทอมมี่ก็ชวนพวกเข้าไปข้างใน ขณะที่เขาตรวจสอบยาเสพติด ความจริงที่น่าตกใจก็คือลิเนตเคยมีความสัมพันธ์กับชายชราคนนี้ตั้งแต่เธออายุเพียงแค่ 16 ปีเท่านั้น แต่เขาดันกลายเป็นแมงดา และก็บังคับให้เธอนอนกับผู้ชายคนอื่น เพื่อหาเงินให้กับตนเอง โดยบอกว่าเขาทำในสิ่งที่เขาต้องทำ ต่อไปนะครับทอมมี่ก็เปิดเผยนะครับว่าเขาไม่มีเงินสดอยู่ในมือที่จะจ่ายค่ายา ดังนั้นลิเนตจึงขอให้เขาช่วยติดต่อผู้ซื้อรายอื่น จากนั้นชายชราคนนี้ก็คุยกับใครบางคนครับ และก็แจ้งให้ลิเนตทราบว่ามีผู้ชายที่ชื่อว่าเบลต้องการซื้อมัน และให้ที่อยู่ของเขากับเธอ แต่เขาก็เสริมว่าชายคนนั้นเนี่ยจะจ่ายเพียงแค่ 3,000 ดอลลาร์ ซึ่งเธอก็ไม่มีทางเลือกอื่นนะครับ นอกจากจะต้องยอมรับมัน เพราะมันก็ยังดีกว่าที่ไม่ได้อะไรเลย ในขณะที่เธอกำลังจะไปนะครับ ทอมมี่ก็เตือนเธอว่าอย่ากลับมาอีก แต่ลิเนตก็บอกเขาว่าเขาไม่มีสิทธิ์ทำเป็นเหมือนว่าเรื่องในอดีตของพวกเขาเนี่ยไม่เคยเกิดขึ้น ต่อมานะครับ เมื่อประมาณตี 3:42 นาที ลิเนตก็ออกเดินทางไปพบกับเบล และในไม่ช้าก็มาถึงบ้านในย่านหรู สองพี่น้องก็ก้าวเข้าไปข้างในแล้วก็เจอกับแสงไฟที่สว่างไสวและสถานการณ์ชุลมุนวุ่นวายเหมือนกับว่าอยู่ในปาร์ตี้ขนาดใหญ่ ในไม่ช้านะครับลิเนตก็พบกับเบลและก็มุ่งหน้าไปในห้องทำงานของเขาเพื่อทำธุรกรรม ในขณะที่เคนรออยู่ข้างนอกตรงทางเข้า เมื่ออยู่กันตามลำพังครับเบลก็พยายามทำตัวเป็นมิตรและเสนอเครื่องดื่มให้กับเธอ แต่ลิเนตไม่มีเวลาสำหรับเรื่องนั้นแล้ว และก็ปฏิเสธที่จะดื่ม เธอส่งมอบยาให้กับเขานะครับ แต่เบลให้เงินเธอเพียงแค่ 2,000 ดอลลาร์เท่านั้นเอง เห็นได้ชัดนะครับว่าลิเนตปฏิเสธ เพราะมันน้อยกว่าจำนวนที่ตกลงกันไว้ก่อนหน้านี้ และเธอก็ขอ 4,000 ดอลลาร์แทน เมื่อได้ยินดังกล่าว เบลก็หยิบเงิน 4,000 ดอลลาร์ออกมา แต่ก็รีบเปลี่ยนเรื่องคุยทันที โดยเปิดเผยว่าทอมมี่เนี่ยได้บอกว่าลิเนตเคยเป็นคนหัวรั้นขนาดไหน เขาถามว่าเธอยังเป็นคนหัวรั้นอยู่ไหม และเมื่อลิเนตทวงเงิน เขาโยนเงินทั้งหมดลงพื้นเพื่อแสดงอำนาจ ผู้หญิงที่น่าสงสารคนนี้ก็ถูกบังคับให้เก็บเงินทีละใบทีละใบนะครับ ในขณะที่เบลมองดูด้วยความสนุกสนานอย่างโหดร้าย หลังจากที่เก็บเงินทั้งหมดได้แล้วนะครับ เธอก็พยายามจะออกไป แต่เบลก็ขวางทางเธอเอาไว้ และพยายามจะสัมผัสตัวเธอ ซึ่งทำให้ลิเนตโกรธมากๆ เธอระเบิดอารมณ์ออกมาอย่างสิ้นเชิง และก็เริ่มกรีดร้องในขณะที่ภาพความทรงจำที่ทอมมี่เคยขายเธอให้กับลูกค้าผุดขึ้นมาในหัว เบลเจ้าเล่ห์ก็ฉวยโอกาสนี้และเข้าไปปลอบโยนเธอนะครับ แต่ในไม่ช้าเขาก็พยายามที่จะมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับเธอ แต่อย่างไรก็ตามลิเนตปฏิเสธนะครับ และก็ทุบขวดใส่หัวของเขา เธอรีบออกจากห้องทันที และก็ตกใจเมื่อพบว่าเคนนี่หายตัวไปแล้ว ตอนนี้ก็ประมาณตี 4:38แล้วนะครับ ลิเนตเข้าไปในงานปาร์ตี้ แล้วก็พยายามตามหาพี่ชายของเธอ แต่ในไม่ช้าเบลที่เต็มไปด้วยเลือดก็ปรากฏตัวขึ้นแล้วก็บอกลูกน้องของเขาว่าเธอทำร้ายเขาและขโมยเงินของเขาไปด้วยพอลูกน้องก็จับตัวเธอไว้บนโต๊ะกระจกนะครับที่ซึ่งเธอเห็นว่าเคนนี่เนี่ยถูกฝูงชนจับตัวไว้ ในไม่ช้าแก้วก็แตกทำให้ลิเนตได้รับบาดเจ็บและก็ทำให้เศษแก้วหลายชิ้นฝังอยู่ในหลังของเธอ แม้จะเจ็บปวดอย่างมากนะครับเธอก็เข้าไปหาพี่ชายของเธอและในที่สุดทั้งสองก็ไปถึงรถและก็ขับออกไป เมื่อเรื่องราวมาถึงจุดนี้ลิเนตก็สั่นคลอนนึกถึงความกลัวที่เกิดขึ้นและเธอก็หวาดกลัวต่อความวุ่นวายในค่ำคืนที่แสนสาหัสนี้ สองพี่น้องก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับจากนั้นเธอก็เริ่มนับเงินทั้งหมดในขณะที่ดอนลินก็ปรากฏตัวขึ้นและเห็นสภาพที่เปื้อนเลือด ลิเนตอธิบายว่าเธอใช้เวลาทั้งคืนเพื่อรวบรวมเงินสำหรับบ้านอย่างไร และก็ขอร้องให้แม่ของเธอกับเธอเนี่ยไปเซ็นสัญญากู้เงิน ตอนนี้ดอรินผู้เป็นแม่ก็ยืนยันนะครับและก็อธิบายเรื่องเคนนี่ด้วยเธอยังบอกด้วยนะครับว่าเธอดูแลเคนนี่เต็มเวลาในตอนที่ลิเนตหนีตามทอมมี่ไปตอนอายุเพียงแค่16 ปีเท่านั้น และคำพูดนี้ก็ทำร้ายจิตใจของลิเนตอย่างมากนะครับและเธอก็ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าแม่ของเธอเนี่ยกำลังพยายามโทษเธอที่ถูกค้ามนุษย์ตอนอายุ 16 ทั้งที่แม่ควรจะอยู่ตรงนั้นเพื่อเธอมาถึงจุดนี้นะครับดอรินก็ยังไม่สนใจความรู้สึกของลูกสาวเลยและก็ยืนกรานว่าลิเนตต้องรับผิดชอบต่อการตัดสินใจของตัวเองดอรินยังเปิดเผยอีกด้วยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเธอเหลือเงินอยู่น้อยมากเมื่อได้ยินเช่นนี้ลิเนตผู้เคราะห์ร้ายก็หมดหวังนะครับและก็ตรงไปยังห้องด้วยสภาพที่ย่ำแย่ ลิเนตรู้สึกเสียใจนะครับว่าทุกการเสียสละของเธอเนี่ยมันช่างไร้ความหมายซะเหลือเกิน ทุกช่วงเวลาแห่งความรุนแรงและความอัปยศโอสูของเธอมันสูญเปล่าต่อมานะครับลิเนตก็เก็บของเพื่อที่จะจากไปแล้วและก็เข้าไปหาพี่ชายของเธอเป็นครั้งสุดท้าย เธอบอกกับเคนว่าเธอจะจากไปสักพัก และเคนนี่ก็ให้ความมั่นใจกับเธอนะครับว่าเขาจะเป็นพี่ชายที่ดีของเธอและจะทำทุกวิถีทางเพื่อปกป้องเธอ หลังจากกล่าวลาด้วยความรู้สึกจากใจลิเนตก็ออกจากบ้านทิ้งซองจดหมายไว้2ซอง โดยเธอเขียนถึงแม่ของเธอนะครับว่าเธอได้ต่อสู้เพื่อครอบครัวด้วยวิธีที่เธอสามารถทำได้ และเธอก็ขอบคุณแม่ที่พูดในสิ่งที่เธอไม่ต้องการได้ยินและก็บอกว่าถึงเวลาที่เธอต้องสู้เพื่อตัวเองแล้วและภาพยนตร์ก็จบลงด้วยการที่ลิเนตเปิดรับโอกาสที่จะมีชีวิตอยู่เพื่อตัวเองและก็ปลดปล่อยตัวเองจากภาระในการประคับประคองครอบครัวโอเคครับทุกคนขอบคุณมากที่รับชมนะครับแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า